สวัสดีครับทุกคนมีข้อสงสัยครับว่าเราโดยสารไปกับรถยนต์ที่มีประกันชั้น สาม หรือเราขับรถยนต์ที่มีประกันชั้นสามเนี่ยประกันชั้น สาม ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุ เช่นไปลงข้างทางหรือผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บจะมีความคุ้มครองไหมอย่างนี้ครับกรณีที่เป็นรถยนต์รับจ้างสาธารณะนะครับเช่นพวกรถบัสรถตู้รถทัวร์แบบนี้นะครับกฎหมายจะบังคับให้รถทุกคันเนี่ยทำประกันอย่างน้อยประเภทสามและต้องจัดทำพรบด้วยดังนั้นรถประเภทนี้เนี่ยถ้าหากเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บนะครับความคุ้มครองก็จะเริ่มจากพรบก่อนส่วนที่เกินจากพรบก็จะเป็นประกันชั้นสามของรถยนต์ประเภทนี้ซึ่งจะมีค่ารักษาพยาบาลและเรื่องของประกันอุบัติเหตุไว้เนี่ยอย่างน้อยเลยนะครับคนละ ห้าหมื่น บาทส่วนของความคุ้มครองแนบท้ายส่วนของความคุ้มครองหลักเนี่ยต่อกรมธรรม์อย่างน้อยต่อคนก็คือ ห้าแสน บาทครับส่วนนี้จะมีทุกกรมธรรม์ประกันภัยที่เป็นประกันภาคสมัครใจครับส่วนความคุ้มครองแนบท้ายในเรื่องของอุบัติเหตุประเภทสามรถส่วนบุคคลบางกรมธรรม์ก็จะไม่มีนะครับดังนั้นถ้าหากเลือกเดินทางโดยรถยนต์สาธารณะที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็จะมีความคุ้มครองนอกจากพรบแล้วก็จะมีประกันประเภทสามอย่างน้อยอีกหนึ่งฉบับครับ